อดีตแค่ติดตาติดใจแต่ปัจจุบัน
ต้องติดปากติดลิ้นไปด้วยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็หาว่ากินวัดเข้าไป <laughs> ไม่ใช่นะ <laughs> กินความรู้สึกดีๆ
ค่ะติดอยู่ในความทรงจำของทุกคน
ติดความทรงจำใช่ของคนรุ่นใหม่เพราะฉะนั้นจำไว้เลยครับทำอะไรนี่ต้องมีสิ่งแปลกๆซ่อนใส่อยู่
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
วัดอรุณนะครับก็ยังคงเป็นวัดอรุณราชวรารามเหมือนเดิม ณวันนี้หลังจากที่โควิด ผ่านพ้นไปนะครับผู้คนก็กลับมาก็ประมาณสักเกือบครึ่งหนึ่งแล้วของก่อนโควิด ทำให้บรรยากาศนี้คึกคัก ก็เรียกว่าตั้งแต่เปิดวัดตั้งแต่เช้าผู้คนเดินกัน หวักไขว่ เพื่อมาเช็คอินมาถ่ายรูปมากราบไหว้พระปรางวัดอรุณ ซึ่งทั่วโลกนะฮะทั่วโลกรู้จัก แต่ณวันนี้ เกิด เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ เป็นเรื่องของอาหารการกิน ของง่ายๆไอศครีมนะครับเกิดขึ้นมาซึ่งนั่นก็ต้องมีนักคิดแหละ นักคิดท่านนี้ชื่อว่าน้องน้ำตาลหรือมีชื่อจริงว่า
สิริญญาค่ะ
น้องสุรินยาซึ่งยืนอยู่กับผมนี่แล้วนะครับ ต้องบอกว่า ความเปลี่ยนแปลง มันเกิดจากการคิด ต้องถามน้องสุรินยาหรือว่าน้องน้ำตาลว่า คิดอย่างไร จึงได้เอาลายกระเบื้องเคลือบพระปรางเนี่ยนะฮะมาอยู่ในไอศครีมซึ่งเป็นของกินครับ
ค่ะจริงๆโจทย์ของตาลก็คือตาลต้องสร้างสรรค์ไอศครีม
อืม
ที่ทำให้คนรู้สึกว่า get ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นแล้วก็คำแรกที่กัด
อืม
คราวนี้ด้วยความที่ตาลชอบวัฒนธรรมศิลปะของไทยอยู่แล้วบวกกับความชอบของไอศครีมแล้วต้องการในใจนี่คืออยากต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยตาลเลยเอา
อ่า อืม นั่น
passion 3อันนี้ค่ะมารวมกันแล้วก็
อ่า
สร้างสรรค์ออกมาเป็นไอศกรีมกระเบื้องลายวัดอรุณค่ะ
อ่า
แต่ว่าถามว่าทำไมถึงจะต้องเป็นลายกระเบื้องด้วย
อืม
จริงๆแล้วบางทีเนี่ยคนมาวัดอรุณใช่ไหมคะก็เห็นสถาปัตยกรรมมันสวยงามที่ติดอันดับโลกอยู่แล้ว
ครับ อ่า ถูกต้อง
แล้วคราวนี้ความอลังการเนี่ยอาจจะทำให้โอเคถ่ายรูปกับพระปรางก็อาจจะโอเคเสร็จแล้วแล้วก็กลับนั่งเรือกลับไป
อืม อ่า
คราวนี้ตันอยากจะให้เห็น DNA อีกอย่างหนึ่ง ของวัดอรุณก็คือกระเบื้องที่มีความเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์เนี่ยของวัดอรุณ
อ่า
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราทำเป็นกระเบื้องลายพระปรางขึ้นมาเนี่ย คนอาจจะเห็นแล้วก็ฉุกคิดแล้วก็อยากจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆมากยิ่งขึ้นว่า
อืม
เอ๊ะจริงๆแล้วจิตรกรรมประติมากรรมศิลปวัฒนธรรมของไทยเนี่ย
อืม อืม
จริงๆแล้วเป็นยังไงทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็คนไทยด้วยค่ะ
อ่า นั่น
จริงๆตันเชื่อว่าศิลปวัฒนธรรมไทยเนี่ยก็คือไม่แพ้ชาติไหนในโลก ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอ้ <laughs> จากเดิมนักท่องเที่ยวมาที่วัดอรุณแล้วนะครับ ก็จะติดตานะครับ ติดใจ แต่วันนี้น้องน้ำตาลคิดให้ไกลไปกว่านั้น ติดปาก ติดลิ้น ติดความรู้สึก กลับไปด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้ถือว่าน้องเขาได้มีการขยายผล นะครับขยายผลวัดอรุณให้อยู่ในความทรงจำของผู้คน อยากจะเรียกว่าตลอดไป นะครับ
ค่ะจริงๆนักท่องเที่ยวมาแล้วค่ะพี่คำรณก็คือนอกจากมาเที่ยวแล้วก็คือต้องมากิน
อืมอืม อืมอ่า
ตันคิดว่าไอศกรีมเนี่ยเป็นสื่อหนึ่งที่ทำให้คนเข้าถึงได้ง่าย
อ่า
แล้วก็การที่รับรู้ผ่านการกินแล้วก็บรรยากาศถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะตันคิดว่าจะทำให้เขาประทับใจมากยิ่งขึ้น
อ่า อืม อ่า อ่า
บวกกับว่าบนไม้ของน้ำตาลเนี่ยค่ะบนไม้ไอติมเนี่ย
อ่า
มันจะมีคำทำนายหรือว่าคติธรรมแฝงอยู่
อ่าอ่าอ๋อ
เพราะฉะนั้นคนก็จะรู้สึกว่า feel good หลังจากกินเข้าไปก็มีความสุขไปตลอดทั้งวันค่ะ
อืม อ๋อนะครับ เพราะว่าการเป็นนักการตลาดการเป็นนักคิด อ๋อ คิดลึกนะครับแล้วก็ลึกซึ้งมาก เมื่อก่อน คนโบราณนะครับทำไอศครีมขายก็จะคิดแค่ว่า มีไม้สีแดงกัดเอาไปแลกอีกหนึ่งแท่งแต่ว่า
<laughs> ไม่เสียดาย
น้องเขาคิดไปถึงคำคมคติธรรม
ค่ะ
เนาะ โอ้โหเมื่อกี้นี้ผมก็กินไปแท่งหนึ่ง แต่พอกินหมดแล้วทิ้งไม้
<laughs>
<laughs> เลยไม่ได้อะไรติดไป <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่ มากินไอศครีมนะครับหรือว่ารายการไอติมที่วัดอรุณแล้วเนี่ยไอติมสามมิตินะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมว่าที่ปลายไม้ที่บนไม้ที่เรากินเสร็จแล้วเนี่ยมันมีคติธรรม
ค่ะ
แฝงคติธรรมไว้ นี่นะครับคือทำอะไรที่ไม่เหมือนใครทำอะไรที่เกิดความต่าง มันก็จะสร้างความจดจำได้ ถ้าสมมุติว่าน้องน้ำตาลไปทำเหมือนคนอื่นเขามันก็ ไม่มีอะไร
ใช่
ใช่ไหมกินก็ได้ไม่กินก็ได้ แต่เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแค่เป็นวันธรรมดาคนยืนกันถึงประตูนู่นนะ ยืนยาวเพื่อจะรอชิมบางคนมาจากร้อยเอ็ดบางคนมาจากใต้ บางคนก็อยู่ที่กรุงเทพก็รู้จักสื่อที่ลงไปเนาะ
ค่ะ
ภูมิใจไหมครับ
ก็ภูมิใจค่ะจริงๆดีใจแล้วก็อดปลื้มใจไม่ได้ที่เวลาสินค้าไทยหรือว่าของไทยเนี่ยชาวต่างชาติให้ความนิยมแล้วตัวคนไทยเองก็เปิดรับ
นั่น
แล้วก็ให้ความสนับสนุนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจตรงนี้
ซึ่งเชื่อว่าตรงเนี้ย น้องน้ำตาลก็คิดเผื่อไปถึง อีกหลายๆอย่างภายภาคหน้าแล้วใช่ไหมครับ
จริงๆใช่ค่ะมรดกวัฒนธรรมไทยเยอะมากแต่ว่าเราจะตีความใหม่ยังไงให้ได้มุมมองและมิติใหม่ๆให้คนกลับมาสนใจ
อ่า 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 นั่นเห็นไหมครับ คือไม่ใช่แค่ความหวานความมัน ความอร่อยความเย็นบนไอศครีม แต่น้องน้ำตาลมองลึกไปถึง วัฒนธรรมของพื้นที่วัฒนธรรมของจังหวัดวัฒนธรรมของพื้นถิ่น ต้องติด นะครับหูติดตาติดปากติดใจนักท่องเที่ยวกลับไปด้วย
ค่ะตันอยากจะโปรโมทการท่องเที่ยวไทยด้วยวัฒนธรรมแล้วก็โปรโมทวัฒนธรรมด้วยการท่องเที่ยวไทยค่ะ
อืม นี่
อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่อยากจะทำไอศครีมตัวนี้ขึ้นมาค่ะตันอยากจะโปรโมทการท่องเที่ยวไทยด้วยวัฒนธรรม
เออ อ่า อ่า
อย่างที่บอกว่ามรดกวัฒนธรรมไทยเนี่ยเยอะมากเราหยิบจับตรงไหนเนี่ยมาใช้พลิกเปลี่ยนมุมมองมิติใหม่ๆให้คนสนใจคนก็อยากจะ
ครับ อ่า
กลับเข้ามาท่องเที่ยวเมืองไทยกันมากขึ้น
อืม
แล้วก็อยากจะโปรโมทวัฒนธรรมด้วยการท่องเที่ยวไทยเหมือนกันค่ะ
นี่ นะครับ ลึกมากนะครับไม่ใช่คิดแบบเผินๆแล้วก็ได้ผล คือถ้าเราเห็นพระปรางวัดอรุณเนี่ยนะแล้วเรามายืนพินิจพิจารณาเนี่ย ปรากฏว่าเสน่ห์มองกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ ใช่ไหมแล้วคุณตาลมองยังไง
ตันก็ไม่เบื่อเหมือนกันค่ะก่อนที่จะออกมาเป็นลายนี้ตันก็มาที่นี่
อืม อืม
หลายๆครั้งมากๆเลยค่ะ 30-40 รอบเพื่อที่จะมาดูว่า
ครับ อืม
ตรงไหนเนี่ย
ครับ
ควรจะเอามาทำ
อ่า
เป็นลวดลายที่คนจะเข้าใจได้แล้วก็เก็ตตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นค่ะ
อืม อ่า อ๋อครับ แล้วก็เก็บไปเรื่อย
ค่ะก็หนึ่งในดอกไม้หนึ่งดอกที่
ๆอ่าอ่า อ่า
ใช้ก็เป็นดอก
อืม เนี่ยที่เก็บไป นะฮะ นี่กระเบื้องเนาะ
ใช่
อ่า
ก็มีดอกนี้ที่เป็นเปลือกหอย
อ่า ข้างบน
ใช่ค่ะลายนี้ที่เป็นเปลือกหอย
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ลาย สีฟ้าที่ตันบอกว่า สีฟ้าของตัวกะทิอัญชันอบควันเทียนนะคะก็จะเป็นลายเนี่ยค่ะถ้วยชามสังคโลกที่เป็นลายครามอันนี้ค่ะที่หาได้เยอะๆ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่า
ค่ะ
ในถ้วยชายังมีอยู่เนี่ยพวกเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นชามสังคโลก อืม
เครื่องลายคราม
อ่าอ่าอ่า
ส่วนสีส้มเนี่ยก็มันสีคล้ายๆอย่างนี้พี่คำนวณเห็นไหมคะ
อ่าอ่าอ่า
สีส้มอย่างนี้สีส้มที่มันป๊อปออกมา
อ่า อืมอืม
สีส้มของตัว
อ่าเออ ครับครับอืม ก็ดังไม่ดังนะครับเราจะเห็นว่า พี่น้องจากต่างจังหวัดของเรา ก็มานั่งรอกันตอนไอติมมันเปิด9 โมงพอใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงไอติมก็จะหมดถัง และนี่ก็มาจากร้อยเอ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มาจากร้อยเอ็ดค่ะ
เหรอ
<laughs>
ทราบข่าวจากไหน
คะ
ทราบข่าวจากไหน
อ๋อก็เห็นในอินสตาแกรมอะค่ะค่ะ
นะติดตามแล้วก็อยากจะริมรส
อยากชิม
อยากชิมนะครับเดี๋ยวชิมแล้วต้องบอกหน่อยนะเป็นไงเนาะ
อ่าได้ค่ะได้
ท่านนั้นมาด้วยกันไหม
ไม่ได้มาด้วยกันค่ะ
มาจากไหนครับ
มาจากสุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์
สุรินทร์ค่ะ
โอเคเมืองช้างเยอะช้างใหญ่
ค่ะ มาตามรอยไอติมอย่างเดียวเลยค่ะ
ก็ตามรอยไอติมเนาะเอา
ค่ะ แล้วก็มาชมพระปรางวัดอรุณด้วย
โอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะนี่ ทราบข่าวจากไหน
อ๋อก็คือเห็นในเฟซบุ๊กอะค่ะไถมาเจอค่ะแล้วก็อุ๊ยน่าลอง
อ๋อ ในตัววัดอรุณเองเนี่ยเราประทับใจอะไรหมายถึงว่าถ้าไม่ใช่ของกิน
อ๋อก็จะเป็นของด้านของสถาปัตยกรรมนะคะก็คือแบบสวยงามอะค่ะแล้วก็เวลาขึ้นไปก็รู้สึกว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืมอืม อืม
<laughs> เหมือนมีอะไรสักอย่าง
เออ <laughs>
<laughs> โอเคค่ะก็คือเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามอะค่ะค่ะใช่ค่ะ
สวยเนาะ มองแล้วทึ่ง
ใช่ค่ะ
เคยคิดที่จะ ขโมยกระเบื้อง ไหม
ไม่ค่ะ <laughs> ไม่ค่ะไม่กล้าขโมย
อ๋อ ดี <laughs> แต่วันนี้เราจะได้สัมผัสกระเบื้องนั้นในรูปของกินละ
ใช่ค่ะ
เนาะ กินเข้าไปเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ด้วยรักและศรัทธา
ค่ะ
นี่ครับ เป็นไอติม ลายกระเบื้องของพระปรางวัดอรุณวันนี้ถูกส่งผ่านมาสู่ไอติมนะครับ ก็เกิดกระแสที่ค่อนข้างจะแรงนะครับ น้องเขาทำงานที่นี่บอกว่าไม่ทันคนมาซื้อกินไปหมด ผมก็เลยบอกเอ้างั้นเรามากินด้วยกันอ่ะชนหน่อยติ้งเอา กิ้ง กิ้ง <laughs> วัดนี้ดีที่สุดในประเทศไทย วัดอรุณ <laughs> แล้วก็วัดอรุณนะ อันนี้ก็พี่น้องเวียดนาม
Việt Nam.
ฮานอย
Tên là Việt Nam, Hà Nội, Hải Phòng.
ฮานอย ไฮฟอง ไฮฟองนี่มาจากเวียดนาม
Trước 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 anh học trường nào ở Việt Nam?
แดบหลำ
Trước trước đẹp về học trường nào?
<laughs> เด็บฮะ
Where are you from?
Where Thailand
Là Âu.
ไทย เนี่ยเวียดนามก็มาทางนี้ก็เวียดนาม เนาะ Good luck in Thailand นะขอให้โชคดีเนาะ งอนหลำ <laughs> นอนหลับเนาะเวียดนามอันนี้เป็นกลุ่มของเวียดนามนะครับแล้วเราก็ทะลุไปนู่นเนาะ จ้าจ้าจ้าอันนี้ไปไหน
ไม่เป็นพนักงานเรือ
เอาน้ำมาดูดหน่อย
ได้ค่ะ
<laughs> นู่นอ้าว ท่านดูก็จะมี พี่น้องนะครับนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาทุกวันทุกวัน ชอบนักท่องเที่ยวชาติไหนมากที่สุด นะ
ทุกชาติครับ
ฮะ
ทุกชาติเลย
ทุกชาติ
อืม
โอ้โหนี่ได้ดูนะสาวๆทุกชาติเลยนะ
ครับผม
เอาเชิญมาแล้วอ่ะ เอาไปละ พอมาแล้วก็ไป ไม่มีใครอยู่กับเราเลย Go home.
Bye bye. See you again.
Yeah. Now.
Thank you.
<laughs> Thank you, thank you. <laughs> หวังว่าไปแล้วเขาจะไม่ไปรับ ไปแล้วนักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็จะ กลับมา เพียงแต่ว่าพี่น้องอย่าทิ้งขยะกันแบบนี้ <laughs> มีตั้งแต่หมวกกันน็อกขวดน้ำนักท่องเที่ยวจะจำไปจนวันตาย นี่ก็คลาคล่ำไปด้วย นักท่องเที่ยว ใช่ไหมครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะ <laughs> นี่เต็มไปหมดเลยครับก็ ชื่นใจ ชื่นใจไทยแลนด์ เนาะ นี่เห็นคนเขาเดินเข้าไปนะครับ Hello, where you come from?
From where I come from, Spain.
สเปน
Yeah.
โอ้โอเค Good country นะ
Yeah.
Nice country. And you Spain?
England.
England. Oh,
Yeah.
good luck, good luck in Thailand.
Thank you.
<laughs> นี่แล้วเขาก็จะเดินเข้าไป ในนี้กัน มองกี่ครั้ง ยังไม่เบื่อ นั่งมองยืนมอง เดินมอง นี่ครับ เด่นสง่ามาตั้งแต่400 กว่าปี สมัยไม่ใช่ ต้องมากกว่า400สิเพราะนี่มัน200 700 กว่าปีเกือบ700 ปี นะครับ Where you come from? Where you come from?
America, California.
America. Oh, California. Good luck in Thailand.
Yes, it's beautiful. Thank you.
<laughs> นี่ เรียกว่าแผ่นปูพื้นกระเบื้องนี้ไม่เหงา มีรอยเท้าของนักท่องเที่ยวมาเดินมาย่ำไม่ย่ำธรรมดาครับ เอาเงินมาทิ้งไว้ บ่งบอกว่าภาวะเศรษฐกิจจะฟื้นแต่ฟื้นมากฟื้นน้อยฟื้นช้าฟื้นเร็ว อยู่ที่คนไทยไง คนไทยต้องช่วยกัน นะครับ Chinese ฮะ Chinese
No.
โน่นโน่นโน่น ส่วนมากเขาจะชอบ ชุดไทย นะครับ ต้องบอกว่ายอดพระปรางสูงเสียดฟ้า และเด่นสง่า ยอดพระปรางวัดอรุณราชวรารามฝั่งธนบุรี แต่ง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 
ที่นี่เป็นศูนย์รวมของฝากและของทานเล่น เช่นขนมหวานและก็ของฝาก souvenir ทั้งหลาย เสื้อผ้านะครับ ที่สำหรับชาวต่างชาติที่จะมาช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติ สามารถแวะชมและแวะเข้ามาดูได้ที่วัดอรุณราชวรารามครับ
นะจะบอกให้ วันนี้นะจะบอกให้มาที่วัดอรุณราชวรารามนะครับฝั่งธนบุรีแล้วก็มาเจอกับพ่อค้าแม่ขายซึ่งเขาขายของอยู่ที่วัดอรุณเนี่ยตั้งแต่ชั่ว ลูกชั่วหลานตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นี่ก็รุ่นลูกรุ่นหลานไปแล้วนะครับ นักท่องเที่ยววันนี้กลับมาแล้วแต่ยังไม่อาจไม่เต็มร้อย เขาก็ทำให้เขาสามารถทำมาค้าขายได้แต่วันนี้เรามีโอกาสเข้าไปที่ร้านกำลังฮอตเลยครับร้านขายไอติมสามมิติ ซึ่งมีนักคิดนะฮะน้องเขาเอา สีสัน ของลายกระเบื้องซึ่งเคลือบพระปรางวัดอรุณเนี่ยเอามาใส่ไอติมทีนี้คนก็ไปชิมกันแล้วก็บอกว่ามันแปลกดีนะสีสันดีอะไรดีก็ทำให้คนมารอกันแบบ เปรี้ยงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเที่ยงเช้าบ่ายเย็นถ้าของมีเรียกว่าบางครั้งนี่ของขาดตลาดเลยนั่นก็เกิดจากความคิดความอ่านของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าพ่อค้าแม่ขายคนอื่นจะไม่มีความคิดทุกคนมีความคิดแล้วก็เอาสินค้าไทยดีๆเนี่ย มาขายให้กับนักท่องเที่ยว มีใครเคยด่านักท่องเที่ยวไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เอาเลย เขาว่าเราอะ
ไม่
<laughs> ระหว่างสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวก็เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปนะครับก็ดีใจด้วยกับเศรษฐกิจไทยที่กำลังฟื้นมา ก็กลับไปที่ไอติมอีกครั้งนะครับก็อยากจะบอกว่าความคิดที่แปลก แหกทะลุมิติอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสร้างสรรค์นะครับแต่จะยาวไปชั่วนาตาปีหรือไม่ตรงนั้นก็อยู่กับมุมมองและก็การปรับ นี่คือสิ่งดีๆนะครับที่ยังคงเกิดขึ้นกับวัดเลยนะฮะ
วัดอรุณครับ
อ๋อนึกว่าลืมชื่อวัด <laughs> วัดอรุณราชวรารามนะครับวัดที่มองยังไงก็ไม่มีเบื่อถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ทั้งสถาปัตยกรรมนะครับแล้วก็ รูปร่าง สิ่งต่างๆสิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นมาก่อนที่เราจะเกิดซะอีกสมัยนู้นนะกรุงรัตนโกสินทร์ ก็ยังทำให้พี่น้องประชาชนมีที่ทำกินนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมานักท่องเที่ยวมาซึมซับรับวัฒนธรรมไทยไปก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
และนี่คือสีสันเมืองไทย 360 องศานิวโชว์นะ
จะบอกให้
<laughs> เชิญมาเชิญมาวัดอรุณโอ้โอแม่คุณจะติดใจ <laughs> ทั้งฝรั่งและก็คนไทยคงจริงเลยง่ายเชิญมาเที่ยววัด <laughs> แต่
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง